สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สองแล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกับเว็บไซต์ที่ครบเครื่องเรื่องกีฬา คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงมาจากสิ่งที่ผมได้รายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันไปแล้วเมื่อวานนี้กับจุดยืนของทีมเราถึงเรื่องของการปล่อยนักเตะไปเล่นให้กับทีมชาติ เมื่อทางลิเวอร์พูลออกมาประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าจะไม่อนุญาตให้นักเตะอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ฟาบินโญ โรเบโต เฟอร์เมโน และอลิสซอน เบ็คเกอร์ไปเล่นให้กับทีมชาติอียิปต์และทีมชาติบราซิลในเดือนหน้า นั่นเป็นเพราะว่าทั้งสองประเทศดังกล่าวติดอยู่ในลิสต์ของบัญชีรายชื่อกลุ่มประเทศสีแดง ซึ่งจะทำให้เมื่อนักเตะเดินทางกลับมาถึงสหราชอาณาจักรจะถูกกักตัวเป็นเวลา สิบ วัน และนั่นก็จะส่งผลกระทบต่อทีมเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามบรรดาสโมสรในพรีเมียร์ลีกทีมอื่นๆก็เห็นพ้องต้องกันไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด และมีการลงมติเป็นเอกฉันท์ที่จะไม่ปล่อย หกสิบ นักเตะไปรับใช้ทีมชาติในกลุ่มประเทศสีแดงทั้งหมดด้วย นั่นทำให้ทางทีมชาติบราซิลกลายมาเป็นชาติแรกที่ออกมาแสดงความไม่พอใจถึงเรื่องนี้ และมีการขู่ด้วยว่าจะนำเรื่องดังกล่าวไปฟ้องร้องต่อฟีฟ่าเพื่อบังคับให้สโมสรต่างๆต้องยอมปล่อยตัวนักเตะออกมา จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นก็ทำให้อาริซอนซึ่งเป็นเสมือนคนกลางระหว่างสโมสรและทีมชาติของเขาออกมาแสดงความไม่สบายใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความสัตย์จริงเลยนะผมรู้สึกแย่มากกับเรื่องนี้เพราะผมอยากจะลงเล่นให้กับทีมชาติของผมแต่ในขณะเดียวกันผมก็อยากลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลด้วย อาริซอนกล่าว ผมไม่อยากจะถูกลงโทษจากการตัดสินใจทำอะไรลงไปแต่จากสิ่งที่ผมรู้มาแม้แต่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างผมก็ยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำเราไม่สามารถเลือกอะไรได้มากมายในสถานการณ์นี้เลย ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยบทสัมภาษณ์ของทางอาริซอนกันไปแล้วข่าวที่สองของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคิดเห็นของเขาถึงเกมบิ๊กแมตช์กับเชลซีในช่วงสุดสัปดาห์นี้กันบ้าง เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษและเขาก็ได้ใช้โอกาสนี้ออกมายกย่องทีมของโทมัสทูเคิลว่าเป็นหนึ่งในสโมสรเต็งแชมป์ประจำฤดูกาลนี้ ผมเชื่อว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมเต็งสำหรับการคว้าแชมป์เลยนะ อาลิซอนกล่าว พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วด้วยการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เรารู้ดีว่าพวกเขานั้นมีความแข็งแกร่งมากขนาดไหน แต่เราจะไม่ไปโฟกัสกับคู่แข่งจนมากเกินไป เราต้องพุ่งสมาธิไปที่การทำหน้าที่ของเรา และทุ่มเทเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสิ่งที่เรามี ทั้งนี้หนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับเกมในนัดนี้ ก็คือทางโรเมลูลูกากู ที่เพิ่งย้ายกลับมาร่วมทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นคำรบที่สองในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยสนนราคา เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ เจ้าตัวได้แสดงถึงความเป็นสุดยอดนักเตะให้เห็นในทันที เมื่อประเดิมสนามเกมแรกด้วยการยิงประตูได้ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งอาลิซอนก็ได้กล่าวยกย่องคุณภาพของเขาด้วยเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะที่น่าทึ่งอย่างมากเลยล่ะ พวกเขาแข็งแกร่งเมื่อได้เขามาร่วมทีม อาลิซอนกล่าวต่อ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็แข็งแกร่งอยู่แล้ว อย่าลืมว่าพวกเขาได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกโดยที่ไม่มีลูกากู เขาเป็นนักเตะที่น่าทึ่ง คุณไม่จำเป็นจะต้องไปสาธยายถึงคุณภาพของเขาเลย ดังนั้นเราจะต้องรับมือกับเกมนี้อย่างเต็มกำลัง และแนวความคิดของเราจะต้องเป็นไปตามเป้าหมายที่เราได้วางเอาไว้ ซึ่งนั่นก็คือการคว้าสามคะแนน เมื่อดูความคิดเห็นจากผู้รักษาประตูตัวหลักของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูอีกหนึ่งในด่านส่วนเกินของทีมเรากันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นก็คือทางญอริส คาริอุส มือกาวชาวเยอรมันที่ครั้งหนึ่ง เจ้าตัวเคยเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งแห่งถิ่นแอนฟิลด์ ก่อนที่โชคชะตาจะเล่นตลกกับเจ้าตัว ทำให้เส้นทางอาชีพของเขาพลิกผันไป เขาย้ายจากไมล์ศูนย์ห้ามาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันสิบหก ก่อนจะเบียดแย่งตำแหน่งมือหนึ่งจากทางซิมงมินโยเล่มาได้สำเร็จ แต่ความผิดพลาดแบบมหันต์ถึงสองครั้งในเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกกับเรอัลมาดริดเมื่อปี สองพันสิบแปด ก็ทำให้เขาต้องเสียตำแหน่งภายในทีมไป นั่นทำให้เขาถูกปล่อยยืมตัวตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา โดยไปเล่นกับทางเบซิกตัสอยู่ สอง ปี และซีซั่นล่าสุดก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางยูนิโอนเบอร์ลิน ที่ซึ่งเขาไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเฝ้าเสามากนัก นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงดูเหมือนว่าจะไม่มีสโมสรใดอยากจะรับเซ้งมือกาววัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ไปใช้งานต่อ เพราะยังหาทีมที่เชื่อมั่นในตัวเขาไม่ได้ สถานการณ์ของเจ้าตัวในเวลานี้ที่ลิเวอร์พูลก็กลายมาเป็นส่วนเกินอย่างชัดแจ้ง เมื่อทีมมีทั้งอลิสซอน เบ็คเกอร์ คีวิน คิลเลเฮอร์ และอาเดรียนขวางทางอยู่ ทำให้หมดสิทธิ์ที่เขาจะสอดแทรกขึ้นมาได้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ระบุว่าในตอนนี้ทีมงานซื้อขายของเรากำลังพยายามอย่างหนักเพื่อหาสโมสรใหม่ให้กับเขาก่อนตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามหากท้ายที่สุดเราประสบความล้มเหลวในการหาทีมใหม่ให้กับคาริอุส เขาก็จะได้อยู่กับทีมต่อไปจนกระทั่งครบสัญญาที่กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์หน้า เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ มาพูดถึงนักเตะที่อยากจะย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้ว ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูประเด็นของตัวแทนสำหรับนักเตะที่เก็บข้าวของย้ายไปแล้วกันบ้าง ในสัปดาห์นี้เราเพิ่งยืนยันการปล่อยตัวเซอร์ดานชากีลี่ปีกมะขามข้อเดียวที่ย้ายไปอยู่กับทางโอลิมปิกลียงด้วยสนนราคาในเบื้องต้น หก ล้านยูโร บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านยูโร แน่นอนว่าส่วนตัวแล้วผมก็เชื่อว่านี่คงเป็นหนึ่งในนักเตะที่เพื่อนๆเสียดายกันมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นความสารพัดประโยชน์ของเขาที่เล่นได้ทั้งแนวรุกและมิดฟิลด์ประกอบกับพรสวรรค์ที่เจ้าตัวแสดงให้เห็นมาตลอดจากผลงานในสนาม ทั้งการยิงประตูและแอสซิสต์สำคัญสำคัญที่มาจากฝีเท้าของดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้อยู่บ่อยครั้งเมื่อเขาได้รับโอกาสลงสนาม อย่างไรก็ตามในตอนนี้ทางเยอร์เก้นครอปก็ได้ปูทางสำหรับการย้ายทีมของทางชากิลี่เอาไว้แล้วตั้งแต่เนิ่นๆด้วยการปลุกปั้นฮาวิเอลเลียตที่ลงเล่นได้ทั้งตัวริมเส้นและล่าสุดก็ถูกดันมายืนเป็นมิดฟิลด์ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นทำให้ทางโคเซ่เอนริเก้อดีตแบ็กซ้ายเลือดสเปนิชของเราออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของนายใหญ่ชาวเยอรมันเลยทีเดียว เห็นได้ชัดเลยว่าเซอร์ดานชากีลี่เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมีความสามารถที่สุดยอด แต่ในตอนนี้คุณมีนักเตะอย่างฮาวิเอลเลียตในทีมที่พร้อมจะทดแทนเขาอยู่แล้ว เอนริเก้กล่าว นอกจากนี้เขายังเป็นเด็กหนุ่มที่คุณไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่เพนนีเดียว เพราะเขาอยู่กับทีมของเราอยู่แล้ว และผมก็เชื่อว่าฮาวิจะทดแทนชากิลี่ได้อย่างไร้รอยต่อ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับไปดูความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะใหม่ของเราในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายกันบ้าง ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นฟาบริซิโอ โรมาโนหรือทางเจมส์เพียสก็ได้ออกมายืนยันตรงกันว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสเสริมทัพผู้เล่นในแนวรุกเข้ามาเพิ่มเติม แต่มีเงื่อนไขสำคัญก็คือการจำเป็นจะต้องขายทางดีวอกโอลีกีหัวหอกหมาเทพออกไปให้ได้เสียก่อน ล่าสุดทางเอียนดอยหัวหน้านักข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้ออกมาอัปเดตรายชื่อของนักเตะที่มีชื่ออยู่ในลิสต์เป้าหมายที่เราหมายตาเอาไว้และมีโอกาสจะตบเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ เซอร์ดานชากิลี่ย้ายออกไปแล้วทำให้ตอนนี้เหลือเพียงทาคุมิ มินามิโนะและดิวอกโอริกีเป็นตัวเลือกในแนวรุกนอกจากสี่ตัวหลักในแดนหน้าของเราแม้ว่าฮาวิเอลเลียตเองจะขึ้นมาเล่นทางกราบขวาได้ด้วยก็ตาม ดอยกล่าว ไกเด้กอร์ดอนจะได้รับโอกาสลงสนามในเกมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยภายในประเทศ แต่หากมินามิโนะหรือโอริกี้ย้ายออกไป ซึ่งรายหลังก็ดูมีความเป็นไปได้มากกว่า มันจะเหลือที่ว่างสำหรับนักเตะใหม่ ซึ่งในตอนนี้ทั้งจาร์ร็อด โบเว่นของเวสต์แฮมยูไนเต็ดและอิสไมราซาจากทางวัตฟอร์ดก็อยู่ในชื่อที่สโมสรจับตาดูอยู่ ลิเวอร์พูลจัดการปัญหาใหญ่ด้วยการซื้อปะการังตัวกลางเข้ามาแล้ว และมันก็สมเหตุสมผลที่พวกเขาจะโละบรรดานักเตะส่วนเกินออกจากทีมไปบ้าง ดังนั้นพวกเขาจะต้องขายนักเตะก่อน หากหวังจะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่เข้ามา หาไม่แล้วทางเยอร์เก้นคล็อปก็เชื่อมั่นว่านักเตะที่เขามีอยู่ที่แอนฟิลด์จะสามารถท้าชิงความสำเร็จได้ อย่างน้อยก็จนกว่าจะถึงเดือนมกราคม แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ